เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสิยัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขูอามันเตสิ เทเวเมภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปตุชนิโก อนะริโย อนัตถสังหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสังหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายังเมวะอริโยอัตถังทิโกมัคโค เสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขะ ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิฉัง นะลภติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปนพภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธ จาโค ปฏินิสสัคโค มุตติ อนาลโย อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อยังเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติ เมภิกขเว ปุเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเยยันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเยยันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อยังเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค ไสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเยยันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตัมโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อยังเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค ไสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปหาตัพพันติ เมภิกขเว ปุพเพอนะนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรธคามินี